แม่ช่วงนี้ ชมรายการอยู่อยู่ก็เกิดหิวแล้วใช่ไหมครับหิวหรือยัง
อืม หิว
ถ้าหิวแล้วจะนำเสนอเมนูนะครับดูว่าท่านจะชอบทานกันไหม
อะไรคะ
เมนูต่อไปนี้นะครับ แม่เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเขาทำหลามเห็ดทำยังไงหลามเห็ดเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
คุณรัชนีเคยได้ยินไหม
เคยแต่เห็นข้าวหลาม
หลามเห็ดไม่ได้เห็ดธรรมดาด้วยนะ
เคยกินหลามไก่
เห็ดโคนโอ้โห
โอ้ แพง
พูดแล้วน้ำลายจะไหลสิครับท่านผู้ชม
อืม
อ่ะ ที่อำเภอคอนบุรีครับเขาบอกว่ามันเป็นแหล่งที่เห็ดโคนเยอะมาก
ป๊าด
ชาวบ้านเขามีป่าชุมชนแล้วก็ป่าอนุรักษ์ก็ออกไปตะเวนกันเก็บเห็ดครับ
อืม โอ๊ย
นี่เขาบอกว่ามันเป็นช่วง
สวยอะ
ช่วงท้ายของฤดูกาลด้วยนะคุณรัชนีนะ
อา เขาบอกว่าถ้าเจอเห็ดโคนเนี่ย
อ่า
อุ๊ย ดูดิ
ดูสิ
อย่า อย่าตะโกน
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
อย่าตะโกนบอกใคร
อย่าพูดเสียงดังเพราะว่าเห็ดมันจะอาย
อย่าพูด ไม่ใช่ เพื่อนจะรู้
เพื่อนจะรู้
<chuckles>
แบ่งปันกันสิอู้แต่มันขึ้นเยอะจริงนะ
เดี๋ยวเป็นป่าค่ะอุ๊ยนั่นดอกตูม
แล้วได้ดูดูธรรมชาติของ จุดที่เห็ดขึ้นน่ะ
ๆ อ๋อ
แล้วดูครับ
ชื้นอะ
คือการทับถมของใบไม้ นะครับเพราะฉะนั้นใบไม้ที่มันหล่นลงมาตามธรรมชาติแล้วเกิดความทับถมทับถมนี่นะ
โอ้ อา
มันก็สามารถที่จะก่อให้เกิดเชื้อเห็ดแต่ว่ามันมีความร้อนชื้นด้วยนะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็
ต้องมีปลวกไหม?
มีปลวกด้วยมีจอมปลวกมีอะไร
อืม
นะครับเออดูสิฮะท่านผู้ชมครับเห็ดธรรมชาติมันขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอาหารโอชะสำหรับชาวคอนบุรีกันเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็พี่เฉลิมเนี่ยครับ แกเป็นชาวบ้านหนองโบด นะฮะอยู่ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา แกก็บอกว่าแกก็เป็นหนึ่งในคนที่มีอาชีพไปหาเก็บเห็ดนะครับอ่าบ้างก็เอามาขายถ้าได้เยอะนะฮะถ้าได้น้อยก็เอามาทำกินนะครับขายก็ได้เป็นล่ำเป็นสันนะกิโลละสองร้อยนะคุณรัชนี เห็ดที่บานนะแต่ถ้าเห็ดตูมนะครับ กิโลละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบพุนนะ
อื้อฮือ
โอ้เอ้ยโอ้โหนะ
แพงกว่าเนื้อนะ
แล้วก็เอามาทำความสะอาดให้ดีนะครับล้างพวกดินออกนะฮะ เสร็จแล้วก็ยังไงครับก็ลงหม้อ
อืม
แกงเห็ดครับอืม นี่
คือเขาบอกว่าไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อย
เออแต่ว่าอันนี้เขาวิธีการถนอมนะถ้ามันได้เยอะๆนะเขาจะเอามาลวก
อืม
แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ในตู้เย็น
อืม
เพื่อเอาไว้กินนานๆเพราะว่ากว่าจะถึงฤดูกาลอีกต่อไปเนี่ยมันก็จะนานหน่อยใช่ไหมครับ
อืม ปี ปีหน้า
อันนี้เขาสามารถเก็บได้ข้ามปีนี่ท่านผู้ชมถ้าอยากจะเก็บเห็ดโคนเอาไว้ท่านเอามาลวกก่อนแล้วก็
อืม
เก็บแล้วก็เข้าช่องฟรีซ
ฟรีซ มัดใส่ถุง
แต่ถ้าทำเป็นอาหารก็สุดแท้แต่ความถนัดนะครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเอามาทำเป็นหลามเห็ดนะครับ
ทำยังไง?
หลามเห็ดก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ นะครับแต่ทำเหมือนกับห่อหมกทั้งหลายอะครับ ใส่เครื่องใส่อะไรเรียบร้อยเอามากอกใส่กระบอกไม้ไผ่ แบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่เครื่อง
อันนี้ใบอะไร
ใบยงใบยอใส่เข้าไป
อ๋อเหมือนห่อหมก
อะไรก็ได้นะครับ
อืม
สไตล์อีสานนะครับ
อืม
ไปแมงลงแมงลักใส่เข้าไป
ให้หอมนะ
หอมกระเทียมนะครับ
อืม
หอมแดงนะฮะกระเทียมพริกไทยใส่ได้นะครับ
ทำไมต้องใส่
แต่ว่าต้องมีน้ำปลาร้าด้วยนะครับ
ไม่แล้วทำไมต้องใส่ข้าวหลามอะบังบังข้าวเหนียวบัง
มันหอมครับ
หอมอะไร
เขาเรียกหลามไงครับหอมเยื่อไม้ไผ่เนี่ยครับเอาไปเผาไฟเหมือนเผาข้าวหลามเลย
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเขาใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเข้าไปเผาไฟ
อืม เพราะว่าจริงๆ ขั้นตอนนั้นก็กินได้แล้ว
สมัยโบราณโบราณเนี่ย ก็ก็กินได้ไงแต่ว่ามันต้องมีเมนูที่หลากหลายไงนะ
เนาะ เหรอ
เอามาทำเป็นหลามเห็นปะ
อืม
เออแต่ว่าคนจะใส่หม้อทำก็ได้นะครับถ้าไม่มีกระบอกไม้ไผ่ท่านก็
โอ้ กว่าจะได้กิน
อันนี้สมัยโบราณโบราณ เผาแบบนี้นะครับ
โอ้โห คุณผู้ชม
บ้านหลังนี้เขาเผาแบบนี้เป็นประจำ
เขามีเครื่องเผาเลยนะ
อ่า
มีเหล็กเลยนะ
สาบาน
<laughs> เขามีเหล็กเห็นไหมนั่นน่ะเหล็กตั้งข้าวหลามอ่ะ
<laughs> เออ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไรเพื่อความอร่อยอร่อย
ออกมาแล้ว
พอเผาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็คือห่อหมกนั่นแหละพี่น้อง
เออ
แต่ว่าเอาไปใส่ข้าวหลามโอ้ยเป็นตะกินเออทำแบบนี้อย่าลืมนะ
ทำไมฮะ
ข้าวครัวข้าวครัวข้าวเบียร์นะ
อ๋อ
ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์บ้านเฮาเอิ้นข้าวเบียร์
ไม่ใช่ข้าวคั่วนะคนละอัน
ไม่ใช่ข้าวคั่วครับข้าวเบียร์ นะครับเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาตำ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 ข้าวเหนียวแช่น้ำก่อนนะ
อืม
แล้วก็มาตำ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 เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความ
เหนียว
หนืดความฉ่ำความเหนียวนะครับจับตัวกัน ไม่งั้นมันจะ แห้งๆ
อืม
นะครับมันก็จะไม่น่าทาน
ใจคอพี่เขาจะกินคนเดียวเลยเหรอ
นี่ครับผม
อือหือ
พี่มากินอวดชาวบ้านชาวเมืองเขาแบบนี้ไม่ได้
คือกว่าจะได้กินน่ะเนาะเพราะว่ามันหลายขั้นตอน
เอาอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ
เอาไงฮะ
ท่านก็ไปหาเห็ดแล้วก็ ถ้าหาไม่ได้ก็ไปซื้อเห็ดนะครับลองทำดูนะ
ค่ะ
ผมว่าเมนูนี้ผมว่าผมจะลองทำกินดูนะฮะ
โอเค
อ่ะผมจะลองทำกินดูนะ แล้วก็
จะจะได้กินไหมเนี่ย
อือหือ เอ้ยเรามีต้นไม้ไผ่อยู่ที่สวนเรา
เห็ดก็มีแล้ววันก่อน
สวนเรามีใบไม้ไผ่
เห็ดล่ะ
อ่าเห็ดเดี๋ยวผมรู้นะครับ
ไปเอาเห็ดฟาง
มันมีแหล่งเห็ดอยู่ นะฮะมีแหล่งเห็ดอยู่
ที่ไหน หนองยะป้องเหรอ
หนองยะป้องครับช่วงนี้แหละมั้งไม่รู้มีหรือเปล่า
เรื่องนี้
นะครับเออ
คืออำเภออำเภอบ้านลาดไม่มีเห็ดนะ
นี่ อ่า ไม่มีไม่มี
มีแต่นา
คือมันจะไปทางป่าป่าที่เป็นภูเขาภูเขา
อ๋อ
นะครับชาวบ้านแถวหนองยะป้องอ่ะเขาจะมีเรื่องของเห็ดโคนเยอะ
คือ พวกเราก็ชอบกินเห็ดกันเนาะ
อืม
ก็จะวิ่งรถไปซื้อกันทุกปีปีนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยค่ะว่ามีเยอะไหม
เออ
เออ
นี่ครับท่านผู้ชมแถวข้างบ้านเรามันก็เคยงอกนะแต่มันงอกไม่พอจะมาทำเป็นแกงได้นะ
แต่ไม่เยอะ อืม
มันห้าดอกสิบดอกนะ
<laughs> ใส่ไข่เจียว
ครับผม เออ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะพาดู
ครับ
ของแปลกๆหน่อยนะปกตินี่เราจะได้ยินข้าวมันไก่ใช่ไหม
อ่า อือฮึ
ข้าวมันอ่าโปะด้วยไก่ทอดเต็มที่ก็ประมาณนั้น
ข้าวมัน
อ่าแต่เนี่ยข้าวมันเนื้อทอด
ข้าวมันเนื้อทอด
เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไป
อ๋อ อืมแบบอิสลามแน่เลย
ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าคุณลุงเนี่ยแกชื่อคุณลุงหมีเป็นเจ้าแรกในสุราษฎร์ธานีแล้วก็เป็นเจ้าเดียวด้วยนะคะอยู่บนถนนราชอุทิศหรือว่าซอยออมสินในเขตเทศบาล
ใช่ไหม อืม อืม อืม
เป็นร้านข้าวมัน
เอาลุงหมีเขาขายข้าวมันไก่คุณรัชนี
จริงๆแกมีข้าวมันไก่ด้วย
อ๋อเหรอ
นะข้าวมันไก่ก็เป็นไก่ต้มสูตรโบราณนี่แหละมีไก่ทอดมีไก่กระเทริยากิ
อืม อื
ข้าวมันหมูทอดแต่ว่าแล้วแต่จะสั่งไงคะ
ม อ่า
อ่าแต่อีก signature ก็คือข้าวมันเนื้อทอด
โอ้ยมีแต่เมนู
เป็นเจ้า แรกเจ้าเดียวค่ะ
โอ้ย
เสิร์ฟด้วยข้าวมันสูตรเด็ดหุงพิถีพิถันดูค่ะ
ครับ
เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีเลย
อื ม
แต่ต้องเป็นข้าวเก่านะ
ครับ
แล้วผัดกับน้ำมันเจียวไข่กับเอ่อเขาเรียกน้ำมันไก่นะน้ำมันไก่เจียว
รู้ไหมว่าทำไมการทำข้าวมันต้องเอาข้าวเก่า
เพราะมันแข็ง
เพราะว่าถ้าข้าวใหม่เนี่ยมันจะมันจะออกเละๆ
เละใช่ไหม อ๋อ
แย่ๆแฉะๆมันจะไม่น่าทานครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้าข้าวเก่าเนี่ยมันจะมีความแข็งๆ
อ่าอ่า
เม็ดไข่เม็ดมัน
อ๋อเรียงเม็ด
คือข้าวเก่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรักกัน เขาจะอยู่เรียงเรียงเม็ดแต่พอเอามาใส่มัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็จะเป็นมันเป็ดเอ้ยไม่ใช่มันเป็ดมันอ่า
มันไก่
มันมันไก่นะครับมันหมู
เจียวกับกระเทียม
นะเอ่อมันเนื้อก็สุดแท้แต่นะครับ
อ่า ใช่ ค่ะ
เอ่อทำเป็นข้าวมันน่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับ
เขาก็จะใช้เนื้อวัวที่
อืม
ซื้อจากร้านทั่วไปนี่แหละใช้เนื้อสันนะคะแต่เคล็ดลับอยู่ที่การหมักค่ะ
ครับ อื
หมักให้นุ่มนะคะแล้วก็ทอดกับน้ำมันที่มัน
ม
ได้ที่นะซึ่งเทคนิคของใครของมันค่ะ
ครับก็คือร้อนๆน้ำมันร้อนๆเลยน้ำมันเดือดๆเลย
อ่า หมักให้นุ่มทอดน้ำมันเดือดๆนะคะ
เออ ครับ
แล้วก็เอาไปแต่งจานแล้วโรยกระเทียม
อือหือ
ทานกับข้าวมันค่ะโอ้โหถูกใจวัยรุ่น
อือหือ ครับ
สายเนื้ออย่างมากเลยคุณไปคุณต้องสั่งแน่เลย
อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาสูตรนี้ไปทำทานอีกนะฮะ ครับผมก็ดูจากหน้าจอนี่แหละนะ
ได้กินสองจานรู้สึกจุกแล้วค่ะตอนนี้
เออ ก็มีแฟนๆรายการหลายท่านนะบอกว่าเออนะรายการนี้ดูไปก็ได้เมนูอาหารบางทีนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรพ่อบ้านก็ถามวันนี้ทำอะไรกินนึกไม่ออกบอกหน่อยแซ่
ค่ะ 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 เอออยากกินอะไร
เออแกก็ไปดูรายการเรื่องพบค่ำสิเขามีทุกเมนูเลย
เออเออ
เออทุกเย็นน่ะแกมาดูสิ
เออเออ เห็นไหม
เออ
นี่ข้าวมันเนื้อทอด เนี่ยโรยต้นหอมโรยหอมกระเทียมเจียวหอมเจียว
นี่ อืม ครับ
กระเทียมเจียวก็ได้นะคะอ่ะ
อืม
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่ของผมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกดีกว่าที่มีข้าวเนื้อทอดกระเทียมกินทานกับข้าวมัน ครับผม ราคาตอนตอนนี้ราคาก็ตั้งแต่เปิดมาก็ยืนพื้นที่ห้าสิบบาทมาตลอดเลยครับยังไม่ได้ไม่มีการปรับเปลี่ยนไม่ไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วก็ ข้าวมันเนื้อทอดก็แพงขึ้นหน่อยอีกสิบบาทก็เป็นหกสิบบาท ครับผมเนื้อเนื้อที่ใช้ก็เป็นเนื้อเนื้อไทยเนี่ยครับซื้อตลาดสดปกติเลยเพียงเพียงแต่ว่า เราเขาเรียกว่าพิถีพิถันกับมันให้มันให้มัน ทำให้มันนิ่มได้กินทานง่ายอะไรเงี้ยครับ
ราคาจานละ
อืม
หกสิบ บาทแพงไหมไม่แพงเนาะ
ครับ ไม่แพงหรอกครับทานได้ทานได้
อ๋อ อร่อย
นะฮะก็ นี่แหละครับอาหารการกิน พูดตรงๆนะว่าบ้านเราเนี่ยนะครับเสน่ห์เสน่ห์ของเมืองไทยของเราก็คืออาหารการกิน่
หลากหลาย หลากหลาย ใช
ที่มีความหลากหลายไปตามภูมิภาค
จริง ใช่
นะครับท่านผู้ชมถ้าเวลาเราไปี
ประเทศอื่นไม่ม
ถ้าเราไปทางยุโรปนะครับ
กินอะไรคะ
คุณจะไปจังหวัดอะไรขนมปังก็ต้องยืนพื้นแหละครับ
ค่ะ
นะ
เบอร์เกอร์
มันก็จะมีดัดแปลงไปอะไร
เบอร์เกอร์ก็เปลี่ยนไส้ไง
ใช่ไหม
ไม่ไก่ก็หมูไม่หมูก็เนื้อ
เออ รับรองเลยท่านไปสามวันคิดถึงบ้าน คิดถึงแก้วบองครับคิดถึงน้ำปลาร้าคิดถึงส้มตำคิดถึงข้าวมันไก่
ค่ะ น้ำพริกเงี้ยนะอืม
เอ่อน้ำพริกประมาณนั้นแหละครับ
นี่แหละค่ะ
เออ